ชำโกสนด้วยน้ำเปล่า วิธีนี้ดีไม่มีลูกน้ำให้กวนใจ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm ครับ ในกรณีที่โกสน ที่บ้านเรามีแล้วกิ่งแตกเยอะๆแบบนี้นะครับ เราสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำได้ นะครับแต่วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการปักชำ โดยที่ว่าเราใช้แค่น้ำเปล่าชำนะครับ แล้ววิธีนี้คือ อ่า ก็ไม่เราไม่ได้ใส่ในขวดนะครับ ก็คือ จะไม่มียุงลายมาวางไข่นะครับ ก็ ในเมื่อเนี่ยครับเป็นกิ่งๆแบบเนี้ยเราก็สามารถ ตัดเลยนะครับ เอามาชำให้เป็นต้นใหม่ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณแบบนี้แบบนี้เรา ปาดปลายให้ไม่มีรอยช้ำแล้วก็ ปักใส่ขวดก็เกิดรากเหมือนกันแต่บางทีจะเจอปัญหา ยุงไปวางไข่นะครับ แต่วันนี้ก็ มาเสนออีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยที่ เรากิ่งที่กิ่งโกสนที่เราตัดมานะครับ เป็นแบบนี้ ตรงปลายเนี่ยก็คือเราใช้กรรไกรตัดมันจะมีรอยผิวช้ำนะครับ ให้ ใช้มีดนะครับคมๆนะครับ ปาดแผลใหม่ให้เป็นปากฉลามแบบเนี้ย นะครับ ให้รอยที่ช้ำๆเนี่ยออกไปซะ นะครับ เป็นเอียงๆแบบนี้นะครับเอียง ตัดเอียงๆแบบนี้นะครับ ให้รอยช้ำหายไป นะครับ ถ้ามีรอยช้ำเนี่ยบางทีตัวปลายเนี่ยครับอาจจะเน่าแล้วก็ทำให้เกิดรากได้นะครับ เมื่อเราตัดแบบนี้แล้วนะครับ เราจะใช้ ถุงอันนี้ใช้หกเป็น สี่คูณหกนิ้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่านะครับ จากที่เราใส่ขวด หรือใส่แก้ว ตั้งบางทีก็หกล้มมียุงลายนะครับแต่วันนี้เราใส่ใส่ถุงนะครับใส่ถุงแบบนี้ สักประมาณเนี่ยครับครึ่งถุงเดี๋ยวพอเรามัดแล้วนะน้ำมันก็จะเต็มขึ้นมานะครับ โดยประมาณแบบนี้แล้วก็ เอากิ่งโกสนที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับ ใส่เข้าไปในถุง แบบนี้เลย นะครับ แล้ว เห็นไหมครับน้ำเต็ม นะครับแล้วเราก็ทำการ มัดปากถุงไม่ให้น้ำรั่วไหลนะครับ ด้วยหนังยาง นะครับหนังยางจะดีกว่าเชือกดีกว่าอย่างอื่นนะครับคือมันจะยืดหยุ่นได้คือน้ำมันจะไม่ไหลออกมานะครับ ก็เนี่ยครับมัดเหมือนมัดปากถุงทั่วไปนะครับแล้วก็ปลายก็มาพันกับ ตัวปากถุงแบบนี้ไว้นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วอ่า เมื่อปิดปากเรียบร้อยยุงก็ไม่วางไข่ด้านในนะครับ แล้ว ทิ้งไว้ ในร่มนะครับแนะนำเป็น เป็นแบบควบแน่นจะดีกว่านะครับ นะครับแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ที่ผมวางชำไว้ กันนะครับ อ่ะอันนี้เป็นตัว ตัว อ่าเป็นเรียกว่าเป็น วงซีเมนต์นะครับแล้วก็มาทำ เป็นใช้พลาสติกทำเป็นซุ้มหรือเป็นโดมนะครับ อ่าแล้วก็ผูกเชือกแบบนี้อ่าเพื่อให้ เป็นเหมือนการควบแน่นนะครับหลักการควบแน่น หรือการอบอะไรแล้วแต่ที่ที่จะเรียกกันนะครับวิธีนี้จะดีกว่าเราวางไว้เฉยๆนะครับใบ ตัวใบตัวกิ่งจะไม่ไม่เหี่ยวนะครับ อันนี้เป็นมะนาวก็คืออันนี้นี่เพิ่งเอามาลงก็จะมีอ่าเหี่ยวบ้างนะครับแต่เป็นกิ่งโกสนที่อ่าที่ทำไว้แล้วนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้ชำไว้วันที่แปด พฤษภาคมนะครับอ่ะเนี่ยออกรากแล้วนะครับอ่าวันที่ถ่ายคลิปนี่คือวันที่อ่า ยี่สิบเก้านะครับก็ประมาณยี่สิบเอ็ดวันนะครับ ก็โอเค ออกรากเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นไหมครับตัว ใบด้านบน อ่าก็ยังสวยสดเหมือนเดิมทีนี้เราก็ไปลงปลูกได้นะครับ ก็แล้วแบบนี้คือมัดปากถุงสนิทนะครับก็ ไม่มีลูกน้ำอ่าไม่มียุงลายมาวางไข่นะครับ ก็เอาไปลองทำกันดูได้นะครับ ให้ดูอีกกิ่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ โกสนนี้ค่อนข้างที่จะชำง่ายนะครับออกรากง่ายนะครับ เนี่ยเราชำด้วยน้ำเปล่าอันนี้ไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากหรือ น้ำยากระตุ้นรากเลยนะครับก็คือน้ำเปล่าล้วนๆเลย ก็ออกรากเหมือนกันภายใน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ โอเค นะครับใบก็ยังสวยสดเหมือนเดิมนะครับ แนะนำอ่าเป็นแบบเนี่ยครับเป็นแบบควบแน่นเป็นแบบถุงอบจะดีกว่านะครับ ตัว ใบจะสวยกว่าเดี๋ยวผมมี ตัวที่ทดลองเอาวางไว้ด้านนอกนะครับ ทำวันและเวลาเดียวกันนะครับ ด้านนอกจะยังไม่ออกรากนะครับแล้วก็นะครับสภาพก็คือจะออกเหี่ยวๆกว่าแต่คิดว่าน่าจะออกรากตามมาแหละครับก็คือเพราะว่ายี่สิบกว่าวันแล้วสภาพยัง ยังไม่ไม่แห้งเหี่ยวไปนะครับ อันนี้ทำวันเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่อบ นะครับก็วางไว้แบบนี้ แต่อันนี้ยังไม่ออกรากนะครับเลยถึงได้แนะนำให้เป็นวิธีการ ใช้ ถุงครอบไว้ก่อนนะครับ จะออกรากไวกว่านะครับ แบบวิธีที่เราวางไว้ด้านนอกนะครับ แต่คิดว่าเนี่ยสภาพยังยังไม่เน่านะครับน้ำยังใสอยู่ ก็น่าจะเกิดรากเหมือนกันแต่น่าจะช้าหน่อยนะครับ สองกิ่งที่ลองวางไว้ด้านนอกนะครับ เหมือนกัน ใบยังไม่ร่วงแต่สภาพจะ สดน้อยกว่าความสดน้อยกว่า ที่อยู่ในถุงครอบนะครับ โอเคนะครับก็ลองไปทำกันดูได้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม